Yo what's up ดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone Mobile Black Ops หก นะท่านผู้ชมนะเอออันนี้ก็เป็น patch ใหม่เป็นการอัปเดตใหญ่ล่าสุดเป็น patch สี่จุดศูนย์ นะมีการอัปเดตใหญ่เข้ามานะครับระบบกราฟิกปรับปรุงใหม่หมดเลยยกชุดนะแล้วก็ในส่วนของระบบการยิงนะครับให้เหมือน Black Ops หก นะแล้วก็ในส่วนของระบบปืนนะครับนำจากแอป Black Ops หก มาเลยนะท่านผู้ชมนะทีนี้เนี่ยมันจะอัปเดตได้เฉพาะในส่วนของมือถือที่เป็น Snapdragon แปด Gen สอง Snapdragon แปด Gen สาม Dimensity แปดพันสองร้อย แปดพันสามร้อย นะแล้วก็ชิป เอ สิบห้า ขึ้นไปที่เป็น iOS สิบเจ็ด แล้วก็ในส่วนของ iPhone สิบสาม Pro Max ขึ้นไปถึงจะอัปเดตใหญ่ครั้งนี้ได้นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อัปเดตได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนใครที่อัปเดตไม่ได้ก็ยังเล่นเวอร์ชันเก่าได้นะครับแต่ว่าภาพก็ไม่สวยนะครับแต่ว่ามันจะถูกอัปเดตอ่าซีซั่นหกเข้ามาเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้มีอะไรที่ละเอียดเท่ากับนี่การอัปเดตครั้งนี้นะท่านผู้ชมนะอืมเฮ้ย เราโดนยิงแน่นี่คนดู เอาว่ะก็ไปอัปเดตกันได้นะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย ตอนนั้นเพื่อนเรายิงตกใจหมด นี่แป๊บนึงผมเปิดกล่องก่อน โอเค ซี อาร์ ดับเบิลยู ลงมาแล้ว นี่ปืนแดงจะเป็นปืนที่แบบจากจาก loadout เราแล้วก็แรงที่สุดด้วยนะท่านผู้ชมนะผมบอกเลย เอาเฮ้ย ปั๊บ นี่ เอาดิเอาดิ ไปยืนแอคโลก่อนแป๊บนึง โอ้ยเพื่อนเราแม่งมีแต่ตัวตึงๆนะเนี่ย เอาว่ะคนดูนี่แต่ว่า skin ปืนเนี่ยคนดูผมว่ายังมันยังติด bug อยู่นะท่านผู้ชมนะจ๋อจ๋อนี่เอาดิ เอาดิเอาดิเฮ้ยเฮ้ย ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เหมือนโดนสไน ลำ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 เฮ้ยโคตรเอา เอาว่ะเอาว่ะคนดูมา ผมบอกเลยว่ามันขึ้นกว่าเดิมเยอะนะฮะ ในแพทนี้นะเออสนุกขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยแหละ เอาเว้ยเอาเว้ย มันยิงมันยิงใครวะน่ะโอเค ไป ตัวเกมอาจจะมี frame drop บ้างบางทีนะท่านผู้ชมนะ แต่ผมบอกเลยว่าสนุกสนุกใน patch นี้นะครับอย่าลืมไปอัปเดตกันเด้อคนดูเด้อ พูดเลยจากใจ จากใจนูตรึงไม่ดึงได้ไง เย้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  ตุกตุกตุตุกตุกตุ ไปคนดูอันนี้ลืมบอกนะครับ map นี่มันจะเอามันจะเอาเข้ามาเยอะมากนะ map จาก Black Ops หกด้วยแล้วก็ Warfare สามด้วยแล้วก็ในส่วนของ Warfare หนึ่งด้วยนะท่านผู้ชมนะก็เกมนี้มันรวมนะครับรวม Warfare หนึ่ง สามแล้วก็ Black Ops หกเข้ามานะครับอืม ใครถูกล่าวะ เยอะตุดตุดูดูตุดตุดูดู อันนี้ผมมาเล่นแบบอ่าเอ้ยโอ้โห ผมมองไม่เห็นได้ไง สวยแตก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  มันมองเพื่อนเรามันมองไม่เห็นได้ไงมันน่ะเมื่อกี้เนี่ย ไปเว้ยไปเว้ยนี่มันมีระบบกระโดดกระโดดหมอบอย่างนี้ด้วยนะเข้ามาเพิ่มเข้ามาเขาเรียกว่าคือมันมีมานานแล้วแหละแต่ว่าใน Black Ops หกมันจะเป็นแบบกระโดดเอียงเนี่ยกระโดดเอียงอยู่ดูนะคุณดูนะนี่กระโดดเอียงทับอย่างนี้ได้เนี่ยเห็นไหม ปุ่มกระโดดเอียงมานะครับ เพิ่มเข้ามาให้ ใครที่เคยเล่น Black Ops หกนะในคอมนะครับมันจะกระโดดเอียงมาโอ้โหโคตรเท่หล่อเท่หลี่ท่อเลยเลยคนดูนะ เออ ไปเว้ย ตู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  เดี๋ยวผมจะไปเล่นด่านอื่นให้ดูนะแต่ขอจบจากอ่า Battle Royale ตัวนี้ก่อนครับ มาเว้ยมาเว้ย โกกระโตกาโตกาโตกาตรุก บูสครับ เป็นเป็นปืนพกหน่อยนะนี่จอห์นวิกบอย เอ พี เอส ก็ยังคงทำได้ดีนะอยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจอยู่นะครับ สำหรับใครที่ใช้แปด Gen สามอะไรอย่างเงี้ยนะครับบอกเลยว่าลื่นแน่นอนนะครับ นี่เฮ้ย ยาฮู เอาเรื่องจัดว่ะคนดู นี่ หล่อเท่เลยท่อเลยครับไป ว้าวฮู ขี่เฮ้ยขี่รถขึ้นไปเลยเนี่ยอย่างนั้นน่ะขี่รถขึ้นไปเสิร์ฟ ไหนไหนเมื่อกี้นี้ เอาดิเอาดิ หกโนตึงอ่ะ หกโนตึงอ่ะสวยครับ พูดเลยฮะ เอาเว้ยเอาเว้ย สวยสวย ตายไหมตายไหม สวยสวยนี่มันชุบตัวเองได้อยู่ เอาเว้ยเฮ้ย โคตรตรึงโคตรตรึง มาเลยเพื่อนเดี๋ยวเราชุบนายเอง จั่ว นี่คนดูระบบชุบ สวยแต่ผมว่าปืน skin มัน <laughs> เหมือน skin มันยังโหลดไม่ครบอะ เอาหน่อยเอาหน่อย ตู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 โหดอยู่นะโหดอยู่นะคนดูอุ้ยนั่นไง ระบบ gyro ยังอยู่นะครับโอ้โหโคตรโหด เอาว่าระบบยิง Black Ops หกดีมันยิงง่ายขึ้นเยอะเลยนะ มันไม่ดีดมากนะครับ เอาหน่อยเอาหน่อย หลายคนบอกตั้งค่ายังไงนะผมจะมาสอนนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้ผมน่าจะเอา snipe มาว่ะคุณดู ไปวงเดี๋ยววงมันจะบีบแล้ว Yeah come on baby frame drop drop อยู่บ้างนะท่านผู้ชมนะ frame มันยังไม่นิ่งนะครับ patch นี้ ไป เฮ้ยมันมีมันมีมันมีราชาอยู่ตรงนี้คนดู มีอยู่นั่นนะมีอยู่นั่นอ้าวนั่นไงสวยครับเรียบร้อย กระโดดเจาะ ไม่รู้อยู่ข้างบนไหมมีตัวอยู่ข้างบนไหมคนดู ไปลุยเลยเพื่อน โอ้ตัวนั้นลงหนึ่งลงหนึ่งตัวนู้น เห็นแล้วเห็นแล้วไป นั่นไง นี่เนี่ยแตกดิครับ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น สวยสวยสวย ผมใส่ก้อก่อนเลย นั่นไง โอเคสวยครับ ใส่กอก่อนนะครับมันมีตัวอยู่ด้านบนนะตัวหนึ่ง ไม่รู้มันหนีไปยังครับ เอาเฮ้ยเพื่อนเราโดน แตกหนึ่ง โอ้โหกำลังชักกระสุนเลยเออ เออ เหลือใครเหลือเพื่อนเราหนึ่งตัวนะครับ จริงๆผมควรกระโดดหมอบนะเมื่อกี้นี้พลาดไปหน่อย อ่าโอเคสวยได้ลงได้ลงเพื่อนเราซื้อมา <laughs> ไม่ได้ตายไม่ได้ออกสักทีเลยเนี่ย เอาเว้ยเอาเว้ยเอาสุดวงครับบอกเลย สวยผมว่าแถวนี้แหละน่าจะมีอยู่ airdrop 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 วิ่ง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  วู้ฮู้ ผมจะถือพวกปืน ปืนกระบอกแบบนี้มันวิ่งไวอยู่นะท่านผู้ชมนะปืนกระบอกสั้นๆเมื่อกี้นี้มันหนักเกินไปนะครับ ปึ๊บ ตอนในเลยแล้วกัน เอ้า โอเค snipe มาแล้ว โอ้โหย เอาว่ะ นู่นไงมีตัวหนึ่ง ไหวล่วง ตึงจัดตึงจัด อันนี้ระบบการยิงแบบไฮบริดยังอยู่นะท่านผู้ชมนะ ยังไม่หายไปนะครับระบบการยิงแบบไฮบริดนะ โอ้ snipe เราก็โหดอะ snipe เหมือนมันยิงง่ายขึ้นนะคนดูนี่ผมเปิด gyroscope เลยนะครับ เอาว่ามันอยู่ไหนหมด ตัวนี้ไม่มีนะฮะ เหลือกี่ตัววะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง อืม อืมล่วงล่วง โอ้โหชนะเฉยว่ะ snipe โนตรึงมากคนดูโอ้โห Call of Duty Warzone Black Ops หกพี่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้คนดูฮ่า snipe โหดจัดสลัดบอกคนดูอ่ะนี่ก็เป็นหน้าเอ่อ loadout แล้วนะท่านผู้ชมนะ เนาะเดี๋ยวเราจะมาจัด loadout กันดูนะครับก็เมื่อกี้นี้ผมจัด multiplayer เอ้ยเอ้ยอะไรเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ Warzone ไปนะครับแต่ผมจะมาจัด multiplayer บ้างนะท่านผู้ชมนะโอ เค loadout ห้าผมควรเปลี่ยน snipe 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 นี่มีมาจาก Black Ops หกก็มีนะเห็นไหม มี เอส วี ดี โอ้โห เอส วี ดี น่าใช้ว่ะคนดู เอาว่ะต้องไล่เก็บนะเนี่ยอย่างเงี้ยมันต้องปลดล็อกได้ปลดล็อกได้ไงว่า item rocket ที่เลเวลยี่สิบห้าอืม design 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 for Black Ops หกโอเคอ๋อต้องเราต้องเลเวลยี่สิบห้าขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ผมเริ่มเลเวลหนึ่งใหม่เลยเหรอมันเหมือนมันรีใหม่หมดเลยนะ ไม่เป็นไรคนดูเรามี snipe โนตึงของเราอยู่ อันนี้ snipe มอสเหรอ โอ้โห เฮ้ยเท่ว่ะ snipe นี้คนดู อันนี้ก็มีอยู่โอเคโอ้โหเฮ้ยอันนี้แรงคนดูอันนี้แรง แรงแรงแรงเดี๋ยวผมดูอ่าไออีกอันหนึ่งของ Modern Warfare นะท่านผู้ชมนะ ตัวเนี้ย เอฟ เจ เนี่ย เอฟ เจ ค่อนข้างที่จะแม่นมากเลยนะสำหรับผมเนี่ย โอเคปืนพกนะครับ ปืนพกสงสัยผมต้องเล่นพวกบาซิลิกนะ น่าจะ work กว่า โล่หายไปไหนก็ไม่รู้นะโล่เนี่ยอาจจะต้องไปเปิดคือมันจะมี perk อะ perk เราต้องปลดล็อกเองนะครับท่านผู้ชมอันเนี้ยพวกเนี้ย ต้องปลดล็อกเองนะครับใส่ไลสโตนี่โอเค อ๋อใส่อันนี้ไว้โอเค มาลุย เราจะไปเล่นอันนี้ให้ดู multiplayer นะครับ mosh pit นะ let's go ไอ้ด่าน hotel นั่นหายไปเลยอ่ะคนดูมันน่าจะเพิ่มมาเนาะสิ่งมาก คืออะไรด่านอะไรที่มันดีๆนี่หายไปเลยนะ สิ่งเดี๋ยวมันก็คงจะเอาเข้ามาแหละคนดูผมว่านะครับเหมือน patch มันยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ น่าจะมีเลือกง่ายๆเนาะจะได้เล่นง่ายๆ พวกแบบเลือก custom เองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาว่าเอาปืนไหนดีเรา ตอนไหนหน่อยละกันวู้ฮู้ team deathmatch นะครับมาแล้ว ผมยังคงพูดคำเดิมนะว่า เกมมันดีขึ้นนะครับเนาะเกมดีขึ้นจริงๆแต่กราฟิกระบบกราฟิกนี่ไม่ชัวร์นะครับไม่ชัวร์ โอเคโอ้ย snipe พี่โคกแม่งตึงจัดเลยนะเนี่ย อืมลวงหนึ่ง snipe ยังตรึง snipe ยังตรึง นี่ลวงสอง เอาดิเอาดิเอียงตัวยิงแน่นะครับคนดูอันนี้ นี่เลยอุ้ย สวยครับแตกแตกแตก ขวาไหมแป๊บนึงผมโหลดศูนย์ก่อน เอ้ย snipe สนุกขึ้นอยู่นะคนดูรอบเนี้ย เล่นแบบเล่นดูดีขึ้นอยู่นะ เออใช้ได้ใช้ได้ หาปีนซุ่มยิงชาวบ้านก่อนนะอย่างงี้ เฮ้ย มีคนขึ้นมุมนี่เหรอ อ้าวเหมือนเจอแล้วน่ะนี่เนี่ยครับหนึ่งตัว สองหลังสองหลัง นี่เลยครับหนึ่งตัว โอ้ snipe แม่งยังโหดคนดูผมบอกเลย snipe ยังโหดถึงว่าอยู่ในโหมดกิตตี้โอ้มีตัวหนึ่งมา ล่วง <laughs> เข้าไปอยู่อุ้ย เข้าไปอยู่อะไรเนี่ยอ้าโอ้โหมันมีอยู่มุมล่างตัวหนึ่งนะครับคนดู เอาเว้ยเอาเว้ยมันอยู่มันอยู่ใช้ได้ใช้ได้คนดูไปขึ้นครับ ระหว่างปีบันไดนี่มันสามารถที่จะอันนี้ได้นะท่านผู้ชมนะ ยิงได้นะครับนี่คือระบบ Black Ops หกที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับ โอ้ย snipe พี่แม่งซุ่มซุ่มดีจัดเลยแหละบอกเลย ระบบไฮบริดยังยังอยู่นะระบบยิง sniper hybrid หรือว่าปืนยิงไฮบริดเขาเรียกว่ายิงช่วยนะครับระบบยิงช่วย มันจะแบบบีบเป้าเข้ามาอย่างเงี้ย นี่เลยครับอุ้ย อือ สวย headshot ด้วยว่ะเอาเรื่องไหมน่ะ snipe นี่ เอฟ เจ นี่แรงนะท่านผู้ชมนะ damage เกือบร้อยถ้าไม่ใส่เกราะนี่ตายแน่นอนนะครับ นี่เห็นไหม ร้อยหนึ่ง enemy <laughs> elimination อุ้ยอุ้ย นี่เลยครับร่วง <laughs> ตัวไหนโคตรโหดคนดู เออยิงขาก็ตายอะ <laughs> ตัวไหนเนี่ยคนดู เอาเว้ยเอาเว้ย ราชสีห์ทองคำคือฉันเองนั่นแหละ <laughs> พวก นี่เนี่ยแตกหนึ่ง ยังไงล่ะมาดิมาดิโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile Black Ops หก นะที่ถูก list เข้ามาใหม่นะครับบอกเลยว่าสนุกขึ้นกว่าเดิมมันขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะท่านผู้ชมนะเออลิงก์อยู่ด้านล่างคำใหญ่ใต้คลิปอย่าลืมไปอัปเดตด้วยอัปเดตได้เฉพาะในส่วนของมือถือเป็น Snapdragon แปด Gen สอง นะฮะท่านผู้ชมนะแล้วก็เป็น Dimensity แปดพันสองร้อย ขึ้นไปนะครับอืม Dimensity แปดพันสองร้อย แปดพันสามร้อย Snapdragon แปด Gen สอง Gen สาม แล้วก็ชิป Apple เอ สิบห้า ที่เป็นในส่วนของ iPhone นะครับ iPhone อ่าสิบห้า Pro Max อะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะอืม เนาะไปอัปเดตกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า